สวัสดีค่ะ ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ได้กำหนดนโยบายการศึกษาภายใต้คอนเซปต์เรียนดีมีความสุข และให้สถานศึกษาได้นำนโยบายนั้นไปดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม นโยบายเรื่องของการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองประการหนึ่ง คือการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำหรือ Learn to Earn นั้น สอดคล้องกับแนวทางการจัดการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่เน้นรูปแบบการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ เพื่อสร้างทักษะอาชีพและทักษะชีวิตให้กับผู้เรียน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เป็นนโยบายและยุทธศาสตร์ที่ตอบโจทย์ การมีรายได้ระหว่างเรียนได้เป็นอย่างดี ดิฉันจึงได้กำหนดให้การดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา เป็นหนึ่งในพันธกิจที่สำคัญ ซึ่งจะต้องดำเนินการภายใต้กลยุทธ์ เพิ่มศักยภาพผู้เรียน ด้านธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ บรรจุไว้ในแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ฉบับปีพุทธศักราช 2567 ถึง 2571 และได้บรรจุไว้ในแผนงานโครงการปฏิบัติ งานประจำปีในทุกๆปี โดยดิฉันให้ความสำคัญกับการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตั้งแต่ด้านการฝึกอบรม โดยมีการสรรหา พิจารณา คัดเลือกผู้เรียนที่มีศักยภาพ หรือผู้ที่สนใจเข้ารับการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การบ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการประสานงานกับเครือข่ายหน่วยงานภายนอก มาร่วมบ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการให้กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดทีมงานดูแลในแต่ละด้าน ตามโครงสร้างการบริหารงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เช่นด้านการจัดการ ด้านการผลิต ด้านการตลาด หรือด้านการเงินเป็นต้น อีกทั้งยังได้กำหนดให้ทีมงานวิจัยและนวัตกรรม เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน ให้ผู้เข้ารับการบ่มเพาะ แสวงหาและพัฒนานวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ เพื่อนำไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ และส่งเสริมให้แผนธุรกิจนั้นได้เข้ารับการประเมินทั้งในระดับจังหวัด ภาค และชาติ รวมถึงการเข้าร่วมการแข่งขันหรือประกวดในเวทีต่างๆ อีกด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการให้กับผู้เรียนนั่นเองค่ะ